แผนกอื่นแม่ง work from home แต่แผนกกูทำไมแม่งต้องมาทำงานที่ออฟฟิศวะไอ้ฝั่งที่แบบต้องมาทำงาน ก็รู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบ สุดท้ายเกมนี้จบด้วยอะไรรู้ไหมจบที่การให้ค่าเดินทางเพิ่ม บางแผนกอะแม่ง work from home ได้เว้ยแต่บางแผนกอะแม่ง work from home ไม่ได้อันนี้รู้กัน แต่วันเนี้ยเชื่อไหมว่ามีคนที่น้อยอกน้อยใจว่าแบบแล้วเมื่อไหร่อ่ะหนูจะได้ work from home ได้ เอางี้นะง่ายๆเลย ถ้ามึงอยาก work from home อ่ะมึงไปอยู่ในแผนกหน้าที่ที่แม่งทำงานจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เออเป็นเซลล์อย่างเงี้ยมึงจะทำงานที่ไหนก็ได้นึกออกปะแต่ถ้ามึงเป็นบัญชีอ่ะมึงก็ต้องมานั่งทำบัญชีที่นี่เพราะเอกสารมันส่งมาที่นี่ประสานงานกับสรรพากรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นวันเนี้ยใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าแบบกำลังโดนเอารัดเอาเปรียบอ่ะเฮ้ยมึงมองให้กว้างมึงมองดีๆเออเหมือนทีมงานกูทุกวันเนี้ยแทบไม่เจอกันเลยแทบไม่ประชุมกันเลย แต่ก็ยังทำงานส่งชิ้นงานให้ลูกค้าได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่าธุรกิจและเนื้องานมันเอื้อให้ work from home แต่บางธุรกิจมันไม่เอื้อเนอะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย ใครเคยรู้สึกว่าแบบโดนเอาเปรียบจากการ work from home หรือไม่ได้ work from home ยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย พี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ